เรื่องพระศรีอานอะไรเนี่ยนะ อีกนานมากนะพระเจ้าจะบอกว่าเป็นผู้เจ้านามว่าเมตเตยะ นะ จะมาตรัสรู้เมื่อมนุษย์อายุถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง นะ เดิมเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเดิมมนุษย์ถอยไป91กัปที่แล้วเนี่ยพระองค์นับจากพระองค์ตรงนี้ถอยไป91กัปที่แล้วมนุษย์อายุ 80,000 ปีพระเจ้านามว่าวิปัสสีมาตรัสรู้นะ ถอยลงมา31ย้อนขึ้นไป91กัปมนุษย์อายุ 80,000 ปีพระเจ้านามว่าวิปัสสี ถอยไป31กัปมีพระเจ้า2องค์ในภัททกัปเนี่ยจะมีพระเจ้าอีก4องค์นะรวมทั้งหมดเป็น7องค์นะ รวมถึงพระเจ้า องค์ของท่านเนี่ยตัวท่านเนี่ยสมณโคดมเนี่ยนะมาเกิดเมื่อมนุษย์อายุ100ปี นะ อายุประมาณ100ปีมากหรือน้อยกว่าเล็กน้อยท่านบอกนะมนุษย์อายุลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะทำผิดศีลธรรมบอกเหตุปัจจัยหมดตัวศีลห้านั่นเองผิดศีลห้าไปเรื่อยๆนะอายุลดลงลดลงจนทั้งถึง100ปีผู้เจ้าชื่อสมณะโคดมมาตรัสรู้นะ ตรัสรู้เสร็จผู้เจ้าบอกว่าธรรมวินัยก็จะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วจนกระทั่งหมดไป จนถึงมนุษย์อายุ10ปี นี่คือเกณฑ์ต่ำสุดของมนุษย์นะ สังเกตยังไงมนุษย์อายุ10ปีผู้เจ้าบอกว่าผู้หญิงอายุ5ปีจะมีบุตรณวันนี้อาตมา บอกเรื่องนี้มีหมออยู่คนเขาก็ไปเช็คข่าว บอกว่าสำรวจล่าสุดเนี่ยผู้หญิงอายุต่ำสุดตอนนี้ มีบุตรเนี่ยอายุ10ปีมีประมาณ300คนทั่วโลกนะ นั้นมันจะลดลงลดลงลดลงเริ่มใกล้เข้าไปละเริ่มใกล้มนุษย์อายุ10ปีละ ผู้เจ้าบอกผู้หญิงอายุ5ปีจะมีบุตรมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้านะ อาหารดีๆเนี่ยมันจะหมดไปหมดไปจากโลกนะ ทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลาความเป็นกุศลจะหายหมดคำว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์จะไม่มีทุกคนจะเสมอกันหมดเลย จะเกิดการสมสู่สัมสอนสัมเพศนะก็คือเหมือนแพะแกะไก่สุกรพวกนี้จะไม่เลือกที่ไม่เลือกเวลาอะไรทั้งนั้นอย่างนี้ นี่พระเจ้าบอกให้สังเกตอาการเหล่านี้พวกนี้ นะเป็นยุคที่มนุษย์อายุ10ปีนะ นั้นเราดูเนี่ยมันก็ค่อยๆลงไปแล้วนะ อาหารเนี่ยเราทำอะไรดัดแปลงพันธุกรรมไปเรื่อยๆอีกหน่อยคงจะมีเหตุนะ เมล็ดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ต่อไปถ้าไอโรงงานพวกนี้มันพังนะโยมไม่ต้องอะไรกินหญ้ากันละทีเนี้ยนะ อาหารมันหมดเจ๊โดยอัตโนมัติน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้น และพระเจ้าบอกจะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าในที่ที่ปลอดภัย รอจนเขาฆ่ากันเกือบหมดทั้งโลกแล้วก็ออกมา แล้วก็สวมกอดดีใจกันว่ารอดโชคดีที่รอดตายมาได้ นะ แล้วก็ฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ เห็นประโยชน์ของศีลธรรมแล้วนะมนุษย์ก็อายุยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ตอนนี้ อีกยาวมากเลยโยมนะ อีกไม่ต่ำกว่า91กัป กัปหนึ่งนานขนาดไหนผู้เจ้าบอกภูเขาหินแท่งทึบ ยาว16กิโลนะยาว1โยชน์กว้าง1โยชน์สูง1โยชน์100ปีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่ง อีก100ปีบุรุษเอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่งทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งภูเขาหินเนี่ยสึกไปเรื่อยๆแล้วราบเรียบ นี่คือยังไม่ถึงกัปเลยเฉียดเฉียดกัปนะ91กัป บวกไปอีกผู้เจ้าบอก100ปีถอยไป91กัปแต่ลงมาเนี่ยไม่ได้บอกตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้แล้วตีขึ้นไปอีกถึง 80,000 ปีอีก91กัป นะ เนี่ยนานมากนะเพราะนั้นไม่ต้องไปตื่นเต้นกับยุคพระศรีอานอะไรนะ ยังไม่มาง่าย นะ <laughs> เช่น